นะคะ เรามาบริหารแก้มและกล้ามเนื้อแก้มกันค่ะ ท่าแรกนะคะ ให้เราป่องแก้มไปทางซ้ายและขวาแบบนี้ ทำไป 20 ครั้งนะคะ เราก็จะมีความเมื่อยบริเวณนี้ค่ะ นี่คือได้บริหารแก้มแล้ว ท่าที่ 2 ค่ะ พูดคำว่า X O โดยที่คำว่า X นะคะ ให้เห็นเหงือกด้วยนะคะ X O X O นะคะ ก็จะทำให้มีการบริหารบริเวณนี้ค่ะ ให้ยกมุมปากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เห็นเหงือกทำ 20 ครั้ง ท่าที่ 3 ค่ะ ให้เราเม้มปากพร้อมทั้งหลีตาลงนะคะ แบบนี้ เราก็จะรู้สึกตึงๆบริเวณกล้ามเนื้อแก้มตรงนี้นะคะทำค้างไว้ 1 นาทีต่อรอบนะคะทำสัก 5 รอบ เราก็จะเกิดการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณนี้ ท่าสุดท้ายนะคะ ใช้ข้อนิ้วนะคะ กดไปบริเวณนี้ค่ะ ใต้โหนกแก้มเรานะคะ กดแล้วก็ไล่ไปแบบนี้